เจ็ดห้าห้า
เออ
จุดทำอิฐเนาะพูดทำอิฐเนาะ
อ่าอ่า
เออ
ประมาณเจ็ดห้าห้ามันบ่แม่นผู้ช่วยวะ เขาไปเบิ่ง มันหนึ่งห้าห้าตัวยาวซั่น
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของ ผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับตามแนวทางเลขธูปแม่ยามดีครับ เอฟ ซี ครับ เลขธูปแม่ยามดีเข้าทุกงวดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ก่อนที่เขาไปชมคลิปของแม่ยามดีนะครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางครับ เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม มักกะจัดขัดกระพานนะครับเด้อคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางทีมงานผู้เฒ่าพารวยนะครับ เอฟ ซี กับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารต่างๆจากทางช่องของ ผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผมแม่ยามดีเลขธูป อ่าจุดวันพุธเพิ่นว่าเลี้ยงใหญ่นะครับ เป็นการเลี้ยงใหญ่เลยนะครับเนาะขอได้เลขธูปตัวใดไปฟังคุณแม่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ครับสิบครับผมไป หาแม่ยามครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าเพราะว่าเลขธูปของคุณแม่เพิ่นนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม อ่า ตามเลขธูปแม่ยามครับ เอฟ ซี ครับผม
ไหไก่โตนี่บ่
อืมแต่เราก็นี่
อืม
โอ
แหละน้ำแดงน้ำหยังเรา
้ อ่าอ่า
ไก่นี่ล่ะ
อ่า
อืม
มักชมมักหวานนี่แต่ว่าหัวหมูมาสองหัวเท่านึงเพิ่น
เออ
โอ้
เออ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่เคยนั่นจักเที่ย
ครับ
บ่เคยไหว้
บ่ผ่านติ
บ่เคยไหว้หัวหมูจักเที่ยเพิ่นเลย
เออ เพิ่นมักตะไคร้เหรอพ่อแม่
อืม
อันปู่ตาว่างหัน งวด ต้นปีเนาะแม่เนาะ
อืม
พากันไปไหว้แม่นบ่
ไปไหว้จั่งซี้ล่ะ
ได้เลขหาหนึ่ง
อืม
อืม
วังวังสิปีใหม่อ่ะ
อ่า
เออ
โอ้
แต่ว่าก็ถือบัดทุกราคาเฮียนเลย
อืม
ถือถือหลายอยู่นั่นแหล้วคน
อืม
บ่ถือบ่ถือแต่ผู้บ่ถือ
เออ
บ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อ
เออ
บ่ถือแต่เสาหัวคือว่านั่นล่ะอืม
เออ
ถือหลายอยู่
ตั้งที่ซื่อๆบ่ซื้อจักนำเขาอ่ะ
อืม
เออ
อืม
ผู้บ่ตัดก็บ่ได้คือว่านั่นล่ะ
เออ
คือสามตัวก็มี
โอ้
เออโอ้
ซื้อสามตัวเลย
สามตัว
อืมแต่ส่วนหลายมันออกสองถึงออกสามแม่
ออกสองมีแต่สองนี่อยู่นี่
อ๋อ
เนาะ
ของของปูนี่มีแต่สองตัว
เออบ่ค่อยสามจักเที่ยดอก
อืม
เออ แต่ก็ตรงๆมันบ่แม่
อืม
อืม
ตรงตัว
โอ
อย่างว่าบางครั้งนี่เขาทั้งบนทั้งล่าง
้
อืมส่วนหลายเป็นบนหรือเป็นล่างแม่
เป็น จักลางเที่ยผัดเป็นบนอยู่ลางเที่ยผัดเป็นล่างอยู่คัน
เออ
เออ
เฮาเอาล่างก็ เออเอาเบิดทั้งบนทั้งล่างเลย
เออ เออ อย่าให้มันฟิวอะดิ
บวกอืมลดแล้ว
เออ
แต่ว่าล่าสุดก็หาหนึ่งเนาะแม่เนาะ
อืม
จุดธูปได้ศูนย์ห้าหนึ่ง
อืม
อืมออกหาหนึ่งตรงๆพี่น้อง
เออ
จุดสองเทียตรงหัน
ฮะ
ว่าหันจุดสองเทียมันก็มาตรงกันเทียหนึ่งมัน เพราะว่ามันเกียรหาหนึ่งอันผู้เขาว่ามันโอ้ เกียรหาหา
เออ
จุดทั้งอิดเนาะพูดทั้งอิดเนาะ
อ่า
เออ
เพราะว่าเกียรหาหามันบ่แม่นผู้ช่วยวะ
อ่า
เขาไปเบิ้ง มันหนึ่งหาหาตัวยาวสั่น
เออ
เออ
มาจุดเทียสองอีกนะงวดลูก
เออค่าใจเจ๊
เพิ่นเลี้ยงเทียสองเออ แม่นหาหนึ่งอีก
โอ
โอ้ทีแรกก็ได้พอแห้งแล้ว
้
เออเขาว่ามันเกียดเขาเบิ้งบ่ค่าเขา
อืม
เขาไปเบิ้งเขาว่าหนึ่งหนึ่งหาหาได้ยาวสั่น
โอ้
อืม
แต่ว่าสารไม่ได้ถึงบนทั้งล่าง
โอ้ยพันตัดก็ได้อยู่เขาเอาแต่สามโต๊ะ
โอ้
อืม
โอ้แม่แม่เอาแต่สามตัว
เออ
อืม
โอ้แม่ก็โลภมากคือผมเนาะ
เอามันมันอยากได้ไว้เนาะ
<laughs> เออ
<laughs> มันมีผมผู้เดียวยังมีผู้นำอยู่ตัวนี้
โอ้แต่ว่าหมู่หมู่หมู่บ้านคือสลองไงเลย
โอ้สลอง
มวนกรุ๊บเลยเหรอเด้
ท่านเป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอบตหาว่า
อืม โอ
มาเบิด
้มาเบิดเลย
มาก็ถึงละ ทั้งหลาย
เอาหมอลำมาให้ผู้เบิ่งบ่ล่ะ
ก็บ่เอาละเอานี่ละ
ดนตรีเฮานี่บ่
ดนตรีอันนี้ละธรรมดาละ
อืม
อ่า
เออ
คนละบุญใหญ่คนละเขาจ้าง
อื
โอ
หมอลำ
้
ม
บุญเดือนสี่คนละ
มันจังสังเกตเบิ่งหมอลำติ
อืม
เออ
เออ อันจุดเมื่อวานนี่
อ่าเป็นไงแม่
นี่แปดแปดหกหก
ว้าย
โอ้ ได้แต่เลขเบิ้ลตัวนี่
ต้องว่า
มันสิเว้าง่ายแท้
แปดถึงสิมันเก่าอีกซะโอ้อันหกถึงสิมันเก่า
เออ
แปดหกหก
โอ้
โอ้ยแปดหกกับแปดหกเก้าได้คือกันนี่แม่
น่ะ
เนาะ
ว่านตัว
เออ
มาปีนตะหัวตะหางอย่างนี้ยังวะ
เออ
โอ้หมู่บ้านนี่ติ
ให้เท่านั้นล่ะ
โอ้แห่งแห่งแห่ง
อืม
ฝันเก่าเท่านั้น
หาง่ายเลยแม่เอ้ย
เออเลขหาบนี่ยังหาง่ายเลยอ่ะ
เออ
อืม
เนาะ
เออ
ออกหกหกก็สิโอ้ยคือ
เพราะว่าแล้วมันลังเทียมันมาเป่ากัน
อืม
อืม
แปดหกแปดเก้าคนตัวไอ้สองตัวไหม
อืม
เออ ตัดออกเครื่องตัวมัน
อืม
เออ
ซื้อยากว่ะ หกหกกับหกแปดหกกับแปดหกตัว
หก หกหก หกหกเก้าเก้าคนตัวที่มีหยัง
อืม
ผู้ใดมักหกหกเก้าเก้าก็เอาเด้อครับเด้อ
อ่า
เลขสามตัวก็เอา แปดเก้าเก้าแปดหกหกไว้
อ่า
เออ
โอ้
ไปหาหัวเอารถต่ออีพี
อืมมันจะปีนไปทางไหนอีก
อืม
เออ ตัดไปแต่สองตัวเท่านั้นแหละ
เท่านั้นล่ะ
สามตัว เอฟ ซี ไปหันหัวเอาเด้อครับ
อืม
มันเป็นน้ำดวงคนอยู่หรอก
ครับ
ดวงค่าค่าคนละคนก็เอาไปแล้วก็บ่ซื้อก็มี
อ่า
อืม
เห็นแล้ว
เออเห็นอยู่ก็บ่ซื้อก็มี
อ่าเห็นอยู่แต่ว่าบ่
บ่มักเท่าแล้ว
เออมันบ่มัก
อ่า
เออ
แล้ว
บ่มัก
อืมบ่มัก
บ่คือว่าจะออกดีไหม
อืมแล้ว
โอ้ยเลขแปดหกหกแปดนี่เลขพศดิ
สอนแล้ว
เลขเลขพศ
อ่า เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เลขธูปแปดหกหกครับอ่า
อืมแปดหกหก
อ่า
เท่านั้นล่ะฟองเดียว
บองเดียวเลย
อืม
อืม กับเลขทุ่มเก่าเท่านั้น
อ่า
อืม
บ่ฟันฟันกับบ่ฟัน
อ่า
นอนบ่ดีคือตูน่ะตูน่ะนอนแต่หัวเว้นมือเลย
เออ
โกนกากกากอยู่
อ่า อ่า
ตัวก็สินอนแล้วตื่นแล้ว มือได้กัน
<laughs>
อ่า
อืม
วันนี้ตัวมันก็มีเท่านั้นล่ะ
เออ
อ่า
น้อยๆฟอง
อืม อ่าคิดว่า
ตัว
หาได้บ่ล่ะแม่
ฮะ
คิดว่าสิหาได้บ่ล่ะ
คือบ่ได้อยู่บ่
ฮะ ว่าเขาจะว่า
เออ
นวลมาแล้วบ่
บ่ บ่หมดแล้วบ่ว่าที่เลขตัวนี้
บ่บ่ บ่ท่านได้นั่น
เออ
ที่
ท่านได้ขายดอกว่านผู้ขายก็มา
โอ
โอ้
้
เงินมาจ่ายนั่นละว่าน
เออโอ้ยหัวแต่ได้หัวแต่ได้เงิน
ว้าว
<laughs> เออ
เขาก็ได้เงินไปจ่ายเห็นหัวผู้ตายแล้วว่านก็ได้
เออ้
โอ ไปจ่ายอยู่หม่องเลย
เออจ่ายอยู่หมองเลย
โอ้โต
นะ
เออ
ว่าน
อืม
อืม
ว่านได้อันนั้นค่ามวนผลว่า
เออ
เออ เออ
ก็เลยบ่ทันได้ซื้อจองไว้น้ำเขา
อัน
อืม
เออ
โอ้ต้องต้องจองไว้ล่วงหน้าไว้บ่แม่
เออจองเรื่องงวดก่อนก็ได้ปั๊บเขาก็เอาผู้เขาเอาก้อนเขาก็ได้นี่
โอ
อ่า
้
รุ่นเขาก็ว่ามันเต็มเขาว่าเนาะ
เออ
อ่า
บ่ได้
เป็นแล้วแค่ที่เลยเจ๊
อืม อันนี้ว่านั่นหลงว่ามิตรผู้ผ้ากันเมา
อืม
อ่า
แม่กับแม่ขายกับเมา
<laughs> เออ
ผมก็หลายอุบาทพะโลเนาะโอ้
เออ
เออ
ยว่าน
โอ้เขาเจ้าก็จะเรียกเนาะ
เรากับไก่ อืม เลี้ยงแต่ปีใหม่
อืม
ฉลองเพิ่นเกิด
พอดีพอดีฉลองใส่ปีใหม่พอดีเลย
อืม
กูก็สนุก
สนุก
อ่าลูกน้องก็พากันแอ่นเลย
อืม
เฮ้ยแอนเบิด
อืม
ถีบละ
แอละเนี่ยไปเลยอืม ม่วนหลาย
มวนตัว ปุ่นละสินั่นปุ่นละ
มีการจุดอีกว่าแม่คือว่าให้ตอนไหนมีแค่นี้เนาะ
บ่บ่บ่เอาอีกแล้ว
เนาะ
เออ
เพราะว่า
เพราะตอนนี้เอาไปไล่มันไล่ไปเรื่อยนะมันอืม
เนาะ
เออ
มันไล่ไปเรื่อยมันจักเสียวตัวใดก็จุดไปอีกอะ
อ่า ให้สิเพิ่มเติมเนาะ
อืม
เออนั่นละเอาแต่เท่านี้
อันนี้สามกวางนี่นี่แม่ให้มัน
อืม
อืม
อ่า
นั่นละ
สามประตูเท่านี้เนี่ย
นั่นละ
นั่นแล้วอืม
อืมถ้ามันงบหน่อยก็คือหกหก
อืม
เออ
อ่า
โอ้โห หกหกหกกับแปดหกหก
หกหกอืม
อ่า
แปดจ้ะ
อืม
หกแปดหกจังสี่ติ ซับกันอยู่ในบ้างนี่นะเนาะ
เออเอาอยู่นี่แหละ
เออ
โอ้ยมันบ่ปองเดียวได้เลขตัวนี้ มีสองปองหุ่นแล้ว
<laughs> เอ้า
แปดหกหกแปดเก้าเก้า
เอากับว่าต้องคิดไปปานนั้นแล้วเนาะ
เออเขาเขาจะไปคิดว่า
อ่าเลขหกเอาก็ว่าหกแล้วแล้ว
เออ เออ
อ่าแต่หาหนึ่งเนี่ยตรงๆเนาะ
ข่อยบ่ได้จักเที่ยเด้ข่อยมัน
เออ
ครับ
เลขเก้าเป็นเลขหกบ่ได้จักเที่ยนะ
เออ <laughs> บ่มักบ่ได้จักเทื่อ
<laughs>
บ่ปินมันจักเที่ยนะ
เออ
เออ
เอาตรงๆรถมาไหม
วันบ่ได้เออเอาตรงๆไปโลดนะ
เออ
ตรงกับตรงตัวคันว่าตรง
อืม
ถือก็ถือว่าถือแล้วก็แล้วอันวะ
บ่ถือก็แล้วตัวสิอวยหัวอวยหางมันก็หลายตัว
อืม เออแม่นอีหลีนะเนาะอืม
อืม
เปลียงเงินไปเรื่อย
เออ
เอาตามนั้นนะพี่น้องสำหรับอ่าตัวเลขแนวทางของอ่าปูตา
เออเอาเท่านั้นแหละ
เออ
ปูหมู่บ้านครับผมเนาะ
เออ ภูมิหมู่บ้าน
อ่า
ซุมมาจุดเอาซุมมาเอางวดก่อนก็บ่ได้เด้ซุมศรีสุวรรณน่ะมานั่นนำกันเขาก็บ่ซื้อว่าซั่น
ภูมิบ้าน อืม เออ เออ
อ่า
มาหานำกันมาเลี้ยงนำกันได้นำกัน
เดี๋ยวก็มาเรียง
เออ
ถามว่าเออถามว่าบ่ได้บ่ได้ซื้อว่าซั่น
เนี่ย
โอ
อืม้
มาซื่อๆโอ
เลี้ยงแล้วเขาก็เมียเถอะ
้ เออ
มาเนี่ยบ่ได้ซื้อว่าซั่นเขาว่า
ครับผม
แล้ว
เอาแม่ยกให้นะ
ดวง
อ่า
ดวงไผดวงมันนี่
อืม ครับมันอยู่กับดวงคือวานล่ะ
อืม
อ๋อ
ดวงไผนั่นเอา
ก็มีเลข
ครับ
ส
อ่า
อืม
าธุโชคดีอยู่ที่เด้องวดสิมาเอาอีก
เออ
อืม
ให้เข้าอีกกันบ่แม่
ต่อต่อไปเรื่อยๆเออให้มันเข้าไปเรื่อยๆปูก็ได้
อืม อืม
เหยียบไปให้อีกนะ เจ้าบุญเขามาเรื่อยๆเยอะจังหน่อย
มีตัวของอ่าสูตรของแม่เนาะเลขมักแม่
เออ นั่นล่ะเออก็มัน
เจ็ดห้าสาม
ก็มันซื้อเลขใบลอตเตอรี่ไว้
แล้วก็สามเก้าเก้าสามแล้วก็เลขทูปเนาะเรียง
อืม ครับ
อืม
คู่
ยังคู่ถึงท่านนี่ล่ะ
อ่า
มักตัวใดกะ ตามตัวบ่มักก็บ่ซื้อคือ
อ่า
อืมเมียนอะไรแม่อืม
ว่านั่นล่ะ
เอา
ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะ
อืม
ย้อนว่ามักบ่มักก็คนถือเป็น
อืม
คุ้มมาได้ก็บ่เอาดิหัวบัก
บ่แม่น
เออ
สองหนึ่งเอาน้ำข่อยแม่โอ้ยบ่มันออกแล้วว่า
อ่า
เอ
สิ
อ
อืม
เขาบอก
เออ
ฝากตอนที่ทุกคนครับ
เขามาเลยสอง
ครับอืม
ผม
สองแสนสามแสนเขาถือ
เออพูดดังได้อ่ะ
ตัวบ่ถือพ่อบาทดอกเออ
เฮงๆปังๆครับผม
อืมอ่าครับผม
บ่ถือตัวบ่มักเนาะ
อืม เฮงๆปังๆรวยๆครับผม
อืมเอาเฮงๆเฮงๆใส่ปีใหม่ไปเรื่อยๆ
เอฟซี ครับผม อืม
อืม
เอาไม่ยังเนาะบัดเนาะ
ปีใหม่มื้อนี้วันที่ใดที่เก้าแล้วบ่
ครับผม